ผมเองเนี่ยมีความคิดอย่างผมอยากให้พ่อแม่ภูมิใจ ก็เล่นกีฬาบาสเกตบอลจนมีแววคัดเลือกเยาวชนทีมชาติตอนอายุ 18 ติดอยู่แล้วล่ะเขาบอกการันตีแล้วว่าติดอยู่แล้วเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันผมเองก็ไปซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนรถชนกระบะชนเข้าที่ขาซ้ายขาหัก3ท่อนกระดูกที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายหักตรงหน้าแข้งหักไม่ต้องพูดเยอะเลยครับจบเลยครับชีวิตร้องไห้เลยนะผมไม่ร้องไห้ที่ผมเจ็บนะผมร้องไห้ว่าผมไม่ได้ไปทีมชาติแล้วหรอแล้วสิ่งที่ผมทำมามันก็ต้องสูญเปล่าทำให้เราเสียคนเพื่อนเรียนจบผมไม่จบกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนก็จะมาถามว่าไม่มีงานทำเหรอมึงไม่ทำงานเหรอ อีกแล้วเหรอวะ ปากพีครับอำเภอปากพีจังหวัดนครนายกครอบครัวทำโรงสีในวัยเด็กก็ไม่ได้ลำบากอะไรตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงป .6 ก็เป็นชีวิตที่ปกติเรียนโรงเรียนอนุบาลนครนายกจบป .6 แล้วก็ไปเรียนม .1 ที่นครนายกวิทยาคมก็คือโรงเรียนประจำจังหวัดตอนนั้นเราก็เล่นกีฬาด้วยก็เล่นกีฬาบาสเกตบอลนึกไม่ออกไม่มีความฝันเลย
ไม่รู้ผิดไหม
ไม่ผิดเวลาจะทำให้เรารู้เองว่าเราเนี่ยชอบอะไรอยากที่จะเป็นอะไรมากกว่า เป็นคนที่เรียนไม่เก่งไม่ตั้งใจเรียนหนังสืออาจจะเป็นเพราะเป็นกีฬาบาสเกตบอลด้วยตอนนั้นชีวิตเราพีคเราเป็นนักกีฬาประจำจังหวัด ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่แข่งกีฬาแล้วก็ซนอยากดังปีนไม้หินอ่อนขึ้นไปแล้วเราก็ตกลงมาขามันก็เลยกระแทกกับมุมของไม้หินอ่อนกระดูกแตกทำให้เราเนี่ยกระโดดไม่ได้เลยกระโดดไม่สูงละเฮ้ยเราจะชนะอยู่แล้วนะแต่ทำไมเราจะเป็นตัวแทนประจำจังหวัดอยู่แล้วทำไมเราแพ้ไม่เข้าใจผ่าตัดใส่เหล็กใส่น็อต แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็กลับมาได้กลับมาก็เรียนจบม.3 เราก็เป็นนักบาสประจำจังหวัดเรียบร้อยโอ้ยดีเกณฑ์ก็ไปสมัครไปเป็นนักบาสทิวไผ่งามเป็นโรงเรียนบาสที่เก่งที่สุดในเมืองไทยมันก็ติดนั่นแหละแต่ว่าก็ติดเป็นอันดับสุดท้ายเหมือนเกือบไม่ติด พยายามพัฒนาตัวเองตลอดตัวสำรองเสร็จแล้วปุ๊บก็เราพัฒนาขึ้นไปจนมีแววคัดเลือกเยาวชนทีมชาติตอนอายุ 18 ติดอยู่แล้วล่ะเขาบอกการันตีแล้วว่าติดอยู่แล้วตัวจริงตัวสำรองผมไม่รู้แต่ติด เกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันผมเองก็ไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนรถชนกระบะชนเข้าที่ขาซ้ายขาหัก3ท่อนกระดูกที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายหักตรงหน้าแข้งหักรู้ครั้งแรกนี้คือยกขาขึ้นมาขยับปุ๊บขาเราไม่ไหวตามแล้วไม่ต้องพูดเยอะเลยครับจบเลยครับชีวิตร้องไห้เลยนะผมไม่ร้องไห้ที่ผมเจ็บนะผมร้องไห้ว่าผมไม่ได้ไปทีมชาติแล้วหรอแล้วสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดมันก็ต้องสูญเปล่า ผมเองเนี่ยมีความคิดอย่างหนึ่งผมอยากให้พ่อแม่ภูมิใจก็พยายามอยากที่จะเข้ามหาวิทยาลัยดีๆได้มีโอกาสที่จะไปสอบเข้าเรียนสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรการที่เราอยู่อิสระจนเกินไปทรงผมการแต่งตัวทุกอย่างในมหาลัยอิสระหมดดังนั้นสิ่งเย้ายวนใจอะไรเงี้ยมันเยอะทำให้เราเสียคนเพื่อนเรียนจบผมไม่จบ อีกแล้วเหรอวะกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนก็จะมาถามว่าเป็นยังไงบ้างเปาผมเงียบตลอดผมอายไม่มีงานทำเหรอมึงไม่ทำงานเหรอมึงไม่ไปเรียนต่อเหรอมึงเอาไงกับชีวิตก็จะมีคำถามนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเองโดยตลอด คือวันไหนวันหนึ่งผมเข้าเว็บ eBay เจอ CPU รุ่นเดียวกันกับที่มันขายที่ไทย ราคา eBay เนี่ย20 เหรียญก็ประมาณ 600 กว่าบาท ราคาเมืองไทยขายกัน 1,800 โอ้เฮ้ย มันดีนะ ยากอย่างหนึ่งเราจะเอาจากอเมริกามาขายที่ไทยได้ยังไง โดยใช้ระยะเวลาเร็วที่สุด take กำไรให้เยอะที่สุด แต่ค่าส่งแพงมาก เพราะต้องเอาค่าส่งมาหารจำนวนตัว แล้วก็ต้องบวกเข้าไปอีกว่าค่าส่งมันตัวเท่าไหร่ ก็เลยมีที่มาของคำว่า forwarder ที่ส่งของภายในอเมริกาเหมาลังมาที่ประเทศไทย โดยน้ำหนักเป็นกิโลทำให้ CPU ของผมเนี่ยค่าส่งต่อตัวนึงเนี่ยตัวละ20 บาทเองทำให้ cost เนี่ยต้นทุนเนี่ยจาก 300เนี่ยกลายเป็น 320 แล้วเราก็ขาย 1,500 1,600 ได้ จุดกระโดดจริงน่าจะเป็นที่ Facebook Fanpage มันเพิ่งเกิด ผมก็เลยไปสร้างเพจ CPU ราคาถูกเพื่อให้ลูกค้าคนเจอ ผมเองเนี่ยไลฟ์เองด้วยทำทุกอย่างเอง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของบริษัทเนี่ยคือทำเองทุกอย่างเลย การแพ็คของอะไรผมผ่านมาหมดละ เพราะจุดเริ่มของ ihavecpu คือผมคนเดียว ดังนั้นเนี่ยผมจะรู้ทุกจุด การที่เราขายอะไรต่างๆ ขาย CPU ลูกค้าก็ต้องไปเปลี่ยนเอง คือลูกค้าเนี่ยต้องมีความรู้ แล้วถ้าเราทำอะไรที่มันง่ายกว่านั้นล่ะ คุณก็ขายทั้งเครื่องสิ กลายเป็นคอมพิวเตอร์เซ็ตที่เป็นประกอบเป็นเครื่องเรียบร้อยแล้ว ปรับแต่งได้ทั้งหมด มันสามารถเปลี่ยนได้เป็นพันๆสเปค วัตถุประสงค์การใช้งาน งบประมาณ เราทำมันมาตลอด 9 ปี
อายุอะไรนะครับ
34ใช่ครับ
ทำธุรกิจมาแล้วกี่ปีครับ
9 ปี
ยอดขายปีล่าสุดเท่าไหร่ครับ
850 เดือนหนึ่งประมาณ 2,700 เครื่อง เครื่องหนึ่งก็ประมาณสัก 20,000 ถึง 30,000 บาท ขายความเป็นตัวตนของเราแล้วก็ขายความจริงใจด้วย อันนี้สำคัญ มีการไลฟ์สด มีการ test สเปค มีคอนเทนต์
คุณไลฟ์แบบดุเดือดมากครับ
ก็ไลฟ์ตอนเที่ยง ก็ 20 นาทีเสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปนิดนึง
อ๋อ
บ่าย 3 บ่าย 4 ก็จะไลฟ์ test สเปคละ ก็เริ่มไลฟ์จบประมาณ6โมงเย็น2ทุ่มครึ่งก็สตรีมเมอร์ละ ยันตี 1ตี 2 อยู่บนไลฟ์ผมว่า
วันละกี่ชั่วโมงอะ
10 ชั่วโมง
ไลฟ์กี่วัน
7 วัน ไลฟ์เกือบทุกวัน 4 ปี
4 ปี
เราต้องทำให้มันอยากทำให้ได้ต้องมีระเบียบวินัยด้วยแล้วก็รักในสิ่งที่ทำด้วย
ครับ
ขยันรับผิดชอบมีวินัยสู้แต่แค่ต้องมากกว่าคนอื่นเท่านั้นเองพยายามในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เคยทำคุณต้องทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่อยากทำแล้วคุณจะมีในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เคยมีถ้าคุณทำอย่างนี้ได้คุณจะได้มานั่งตรงนี้ครับในฐานะอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ